NASCAR Generation ที่ สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รถแข่งในยุคนี้จะเริ่มมีการแข่งขันในสนามแอสฟัลต์หรือว่าสนามยางมะตอยกันมากขึ้น โดยตัวรถส่วนใหญ่ยังคงเป็นรถ stock car ที่มีการดัดแปลงมากขึ้นในบางส่วนครับ ซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นยุคที่ NASCAR เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นแล้วครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด NASCAR ได้เปลี่ยนชื่อลีกสูงสุดเป็น NASCAR Winston Cup Series ซึ่งก็คือที่มาของการแข่งขัน Piston Cup Series นั่นเองครับ ผู้ที่ได้รับแชมป์จากการแข่งขันก็ยังคงเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนมากที่สุดเช่นเดิม เพียงแต่วิธีการนั้นจะถูกเปลี่ยนครับ ในช่วงต้น คะแนนที่จะได้รับขึ้นอยู่กับความยาวของสนามการแข่งขันนั้นๆ ยิ่งสนามมีระยะทางที่ยาวมาก คะแนนที่จะได้รับก็ยิ่งมากครับ ก่อนที่ระบบคะแนนจะถูกเปลี่ยนใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งจะมีการกำหนดคะแนนของผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับชัดเจน โดยผู้ที่สามารถเป็นที่หนึ่งณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งของการแข่งขัน ผู้ที่สามารถนำเป็นที่หนึ่งได้นานที่สุด และผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับคะแนนพิเศษ ซึ่งระบบนี้ถูกใช้เรื่อยมาจนถึงปี สองพันสิบหก เลยครับ โดยรถที่ถูกนำมาใช้ในการแข่งขันในยุคนี้ก็อย่างเช่น Dodge Chargers Dodge Chargers Daytona Plymouth Road Runner Plymouth Thunderbird Ford Torino Mercury Cyclone ส่วนนักแข่งที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานี้ ก็คือนักแข่งระดับตำนานของ NASCAR ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น David Pearson Cale Yarborough และที่ขาดไม่ได้ก็คือ The King แห่งวงการ NASCAR แชมป์เจ็ดสมัย และผู้ที่ครองสถิติชนะมากที่สุดตลอดกาล ริชาร์ด เพตตี้ ซึ่งเขาคนนี้ก็คือต้นแบบของ Strip the King Weathers จากหนังเรื่อง Cars นั่นเองครับ